เออ
เออยังเย็นอยู่นี่แหละ
แซ่บบ่
แซ่บ
สมชื่อว่าของอันนี้บ่
แซ่บแซ่บ
มีหลายอันปัน อันนี้เนี่ยตัวอ้วน
อืม
เผือกเป็นตาแซ่บ
แซ่บเผือก
สมเป็นของดังเขาบ่
อืม
เนี่ยสันกันแล้วเนาะ
ของดัง ที่เขาไปต่อคิวซื้อกันเยอะๆนี่มัน
แม่ก็เฮ็ดแซ่บ
อืม
ไอ้นี่โกนบักกินไก่บ้านสีมันจ้ะ เนี่ยละค่ะมันเข้ามาเลยยางกันไปเลยอยู่ขวามือ อยู่หมองใส่พัดลมเหรอครับ
อืม
ยายกินจนเบิดอันเลยบ่
นี่ไงเหรอ
แม่เหี่ยว
ก็กินหมดอันนั่นล่ะ
เหี่ยวมืดขึ้นนะมื้อแรง
เอาเพิ่นสิไปออกกำลังกายอยู่
ออกได้รู้ไปฮอด
มีตันเด็บอยู่ทางไหนจ้ะ มีแตะเล็บอยู่
อื ม
อืม อร่อยเข้มข้น
ต่อไป เป็นการชิมของ เป็นไดเอิง
อืมแซ่บ
สมชื่ออีหลีบ่
แซ่บอยู่มัน
อืม
มันนั่น
แซ่บ
มันหวานมัน
อ๋อพรีเซนเตอร์เตี่ย
พรีเซนเตอร์ขนม
ขายดีอยู่ดอกพรีเซนเตอร์กิน
แซ่บทำทาได้แซ่บอีหลี
อืม สมเป็นของดังเขาอยู่
คำสุดท้าย
โอ้
แซ่บ
นี่อันนี้น้องนกจะลองชิมความอร่อย ว่าตะโก้มันจะอร่อยสักแค่ไหน
อืมอร่อยมากๆเลยค่ะ เข้มข้น
เออนะ
อร่อยค่ะ
เป็นไง กินให้หมดถ้วย อร่อย
อร่อยค่ะ
โอ้ยพี่แมวกินสองถ้วยนะเมื่อกี้มันอร่อยมันเป็นตะโก้แบบเขารับหิ้วมามันเป็นของตะโก้แม่พิมพ์ใจที่ดังๆอ่ะ
อืม
อืม
กะทิเข้มข้น
นะ
ถ้าพิมพ์กรอบก็อร่อยมาก แบบ
เออ
ไม่หวานมาก
อืม พอดีกิน
ใช่ จ้วงไปหลายคำแล้วนะ
เราต้องทำแบบนี้มั่งนะ แต่จะทำไม่เป็นนะสิ
ใช่พี่แมวต้องไป กินร้านหนู
<laughs> ต้องลองต้องลอง อืม
แต่กะทิเข้มข้นมาก
เนอะ
แล้วก็ หนูชอบอะไรนะทับทิมเขา
เออ
แป้งไม่เยอะแล้วก็
เออ
ข้างในก็เป็นเหมือนเนื้อแห้วปะกรอบๆกะทิอะเข้มข้น
เออแห้ว อืมต้องกะทิของเขา
มันไม่เลี่ยนกล้ากินเข้าไปเวลาเราตักเข้าไปอะมันจะแยะๆใช่ไหมแล้วมันจะหวานแล้วเวลาตักปุ๊บมันก็จะแตกไปเลย
อืมหวานกูรูด้านของหวานของแท้มาเอง
ใช่ค่ะดูหุ่นนะคะ
<laughs> ตัวเล็กมาก
คนเป็นเบาหวานก็กินได้เพราะมันไม่หวาน
ยายก็กินไปถ้วยนึงเมื่อกี้แต่พี่ว่าเหมือนที่นกบอกจริงว่าแบบคือกะทิเขามันไม่เลี่ยนอ่ะเพราะปกติมันจะกินได้ไม่ถึงสองถ้วยนะมันจะไม่ไหวแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่ หนูเป็นคนชอบกินของหวานนะพี่แมวแต่ถ้ากินเข้าไปปุ๊บถ้าคำแรกมันไม่ใช่แล้วนะหนูก็จะไม่กินเลยใช่
อืม ก็รู้เลยเอออืม
อันแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ นี่คือขนมหวานของแม่พิมพ์ใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำรีวิว
อ๋อตะโก้
อ้าปากกว้าง
ทานตะโก้ให้ดูนะครับผมเลยนะครับผม
เอ๊ะ โอ้โห เป็น
ละมุนลิ้นสุดยอด
โอ้ น่า
confirm อร่อยจริงๆ นุ่มครับ หอมมัน กะทิ สุดยอด
การเราชิม ป้าตะโก้ อันนี้หน้าสาคู อืม เฮ้ยแซ่บอีหลี สมว่ามันเป็นของแบบ ของดังเขายก เขาบอกว่า ตะโก้เจ้าเด็ดเจ้าดังนะครับ แม่พิมพ์ใจตลาดน้ำคลองลัดมะยม โอ้ยเป็นอีกร้านที่เขาว่าอร่อยมากกะทิสดมีกลิ่นหอมเนื้อแน่นฉ่ำๆแต่ไม่เละโอ้อร่อยชิ้นเดียวไม่เคยพอทำสดวันต่อวันเลยนะคะ
นี่กันไปแต่งหนีแม่
อืม
เอาคือบ่กินน้ำมานั่น
จ้า โอ้ยแซ่บอีหลีแซ่บก็ตะโก้ทั่วไป สมชื่อว่าเขาเป็นเจ้าดัง
มันเฮ็ด
เจ้าดังจริงทำอร่อยจริง
แซ่บเลย ของหวาน
อีกรอบนึงตะโก้แม่พิมพ์ใจตลาดน้ำคลองลัดมะยม หอมหอมหวานนิดนึงมันหวานมัน อันเนี้ยมันมีลูกชิดมีอย่างนั้นอยู่นี่
เฮ็ดเนี่ยบ่ ก็มันก็โอ้ย แสดงนี่ไปกินยำมันปลาหมึกได้บ่
อร่อย
เสื้อผ้ากันเด้อคือ
ฝากเขาหิ้วมาให้เขาคิด ค่าหิ้วรวมส่ง4 ชิ้น100 บาท แซ่บแท้ แซ่บอีหลีคำยังไงเลย สมกับที่ฝากเขาหิ้วมา มันอร่อยจริงมันอร่อยแบบ ชิ้นเดียวไม่เคยพอเหมือนที่เขาบอกค่ะ ชิ้นเดียวไม่เคยพอจริง มันหวาน มันจะมีหน้าหลายหน้านะคะ หน้าสาคู หน้าเผือก หน้ามันหวาน หน้าฟักทอง โอ้ยหลายหน้ามากให้เลือก เนื้อตรงเนี้ย มันจะแบบนุ่มละมุน คือความกลมกล่อม ที่เป็นสูตรของเขาโดยเฉพาะที่คนจะเลียนแบบได้ยากนะ เพราะว่ามันต้องมีสูตรที่ลงตัวจริงมันถึงจะปรุงออกมาได้รสแบบเนี้ย มันพอดีอ่ะ อร่อยอ่ะ พรุ่งนี้ค่อยลดแล้วกันน้ำหนัก ทำไมอร่อยอย่างนี้อ่ะ อ๋อ หน้าแห้ว เนื้อแห้ว อร่อยค่ะ มากินชิ้นที่สอง คือถ้าของหวาน ถ้าไม่อร่อยจริงอ่ะ เรากินไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ เนี่ย แสดงว่าอร่อยจริงกินได้ถึงขนาด2ถ้วยแล้วเนี่ย โอ้ยแซ่บ ถ้วยใหญ่ด้วยไม่ใช่ถ้วยเล็ก ถ้วยใหญ่ คำสุดท้าย เต็มเต็ม ชอบหน้าสาคูอร่อย คือชิมหน้าไหนก็อร่อยทุกหน้านั้นน่ะคือถ้าชิมทุกหน้าก็คงอร่อยทุกอันน่ะ อ๋อ อืม อืม อร่อยจริงๆค่ะ คลิปนี้อยากให้ทุกคนลองสั่งจริงๆเลยตะโก้แม่พิมพ์ใจ ตะโก้แม่พิมพ์ใจ search เข้าไปใน Google ดูเลยนะคะ แล้วไปหาดูใน YouTube มันจะมีคนรีวิวขนมตะโก้ตัวนี้เยอะมาก แล้วก็คือมันเป็นของดังของเด็ดอะคือมันอร่อยมากจริงๆนะคะ เราสามารถถ้ามีคนไปเที่ยวมันจะมีคนรับหิ้วนะคะ แมวก็ฝากคนที่เขาไปเที่ยวนี่แหละหิ้วมา คือเขาประกาศขายในเพจพัทยานะคะ ว่าคนไหนอยากกินตะโก้เขาก็รับหิ้วมาให้เรานะคะ ตะโก้แม่พิมพ์ใจตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะคะ อร่อยจริงๆสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ